อืม อีกแก้วก็อย่าคำอยู่ด้วยกัน
ไอ้เสงกับลุงจอยอ่ะ ต้องอยู่แต่กัน
เขาจะไปถึงไหมคะ พี่กลุ่มมีบักอ่ะ อ่ะ
ลาล่ามีลูกแล้วนะรถสาย โอ้ย สงสารอ่ะ
จะถึงไหม กดแต่หน่อยสิ โอ้ย หลบหลบ กดแค่เฉยๆค่ะแม่ต้องหลบค่ะ
โอ้ย โอ้ยชีวิตไอ้เฉมไอ้เฉมกับลุงชายอ่ะ
ลงเดินเอาถึงแล้วเนี่ย อีกเลย
แต่ละวันฉันต้องเจออะไร อี พี หนึ่ง
แล้วมึงดูสภาพรถอะแมม
ไปดูโลดไปเฮ้ยพี่ไม้
สงสาร สงสาร
ขอโทษนั้นที่หนูรักษาของไม่ดีอ่ะ
สงสารรถไอ้หมูอ่ะ
เอาจริงพี่บาสยก
เดินไปเจ้าเข้าเลยอีดอกที่จริงมันพับเก็บมันยกขึ้นได้นะ
ปั๊บแล้วยกขึ้นนะ
จบนะหนูว่า
อ่ะอ่ะอ่ะยังไง ยังไง
เออ
สุดท้ายก็เดิน เพราะชีวิตคือชีวิต
เกือบถึงแล้วเชียว อะไรอะอะไรอีก
เหมือนชีเงาอ่ะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ลงก็ไม่ได้
พี่วัดเป็นอะไรวะวันเนี้ย มาเอ็นดูเว้ย แม่มันตัวต้องอุ้มกับไอ้ายตัวเลยนะ
หนึ่งวันหลายเหตุการณ์
อะไรดี
เมื่อฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่ละวัน
อ่ะ